สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ 451 ช่อง Sujiko 9826 คลิปนี้เป็นคลิปบรรยาย วันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้ง เห็นมีข่าวคุยนักคุยหนาว่าที่ Temu เป็นเว็บจีนที่ถูกมาก จริงหรือไม่เดี๋ยวจะพาไปดูนะ มีข่าวดังไปถึงโน่นเลยนะ ไปถึงทำเนียบรัฐบาลมีการคุยกันใหญ่โตเลยนะว่าทำยังไงสินค้าจีนที่ Temu ถูกมาก แต่ความจริงเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปดูนะ สุดท้ายผมจะคำนวณให้ดูเลยว่า Lazada หรือ Shopee ถูกกว่า Temu เท่าไหร่ ตามผมไปเลย ผมมีดูจากประวัติได้นะ ไม่ต้องไปหา ประวัติที่ผมเมื่อกี้หาไว้แล้ว ของ Temu นะ นี่ไง เจอแล้ว นี่ไง นี่คือเว็บ Temu นะ ตัวนี้คือ แท่นวางหัวแรงบัตรกรี ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางหัวแรงบัตรกรี แล้วไอ้สองแขนตัวนี้ก็คือที่จับแผ่นปริ้นเวลาเราจะบัตรกรีงานนะครับ แล้วข้างบนก็จะเป็นเลนส์ขยายเล็กๆนี้ก็จะเป็น 12 เท่า ใหญ่ๆนี้ก็ 3.5 เท่า แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้วย และไอ้ตัวนี้เป็นสายยืดหยุ่นนะเขาเรียกว่าสายยืดหยุ่น สามารถปรับนู่นปรับนี่ย้ายไปงอได้สูงได้ต่ำได้ ซึ่งมันก็สะดวกในการใช้งาน แล้วก็ต้องใส่แบตเตอรี่ด้วยนะ เห็นว่าจะมี 3 ก้อนมั้งนะ ราคาเขาอยู่ที่ 217 บาท หลายอย่างใน Temu นะ ผมเห็นว่าแพงกว่า Lazada กับ Shopee ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราพาไปดูที่ Lazada นะ ใครจะไปดูที่อากูก็ได้ ผมก็ขับไปพาไปที่อากูนะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแขนจับปริ้นบัตรกรี นี่ไงขึ้นมาแล้ว นี่ไงถูกสุดนี่เขาจะขึ้นข้างหน้าให้เราเลย ตัวนี้แหละผมสั่งไปแล้ว นี่ไงดูตัวแพงก็ได้ Lazada มี 139 ด้วย ดูรุ่นเดียวกันนะ ที่มีแขนงอนี่นะ มีแขนที่ปรับได้นะ นี่ไง ทีนี้เรามาดูร้านแพงนะ ร้านนี้เขาขาย 229 บาท ทั้งที่เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะ เป็นรุ่นเดียวกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ เขาขายแพงมากนะครับ แล้วก็น่าจะขายยากแล้วถ้าเทียบกับเจ้าอื่นๆนะ เพราะว่าราคาขนาดนี้มันขายยากมากนะครับผม Shopee ก็มีเยอะแยะเลยเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปดูราคาตัวถูก อ้าว ไปไหนซะละ เอากลับไปใหม่ ตอนนี้แหละที่จะพาไปดูคือ Lazada นะ Lazada ขายอยู่ที่ 133.02 บาท เห็นยัง รุ่นเดียวกันแต่เขาจะตียี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะ ดูให้ดูรุ่นเลยนะ รุ่นเดียวกันเป๊ะเลย เพราะว่ามันก็ผลิตจากที่เดียวกัน แล้วแต่ใครก็จะไปพิมพ์ยี่ห้ออะไรขึ้นมาขายในเน็ตนะ มันก็มาอัพราคาบ้างมาอะไรบ้างก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปคำนวณเลยว่า 217 เมื่อกี้ถูกกว่า 133 แพงกว่า 133 เท่าไหร่ เราไปเรียกเครื่องคิดเลขมาเลย นี่เสกมาแล้ว เครื่องคิดเลขมาแล้วนะ เอา 217 ตั้ง ลบด้วย 133 เท่ากับ Lazada ถูกกว่า Temu 84 บาท ผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ คิดแบบง่ายๆเลยนะ คูณไม่ลัดนะ ไม่ลัดขั้นตอน 100 หารด้วย ตั้งต้น 217 เท่ากับ 38.7 บาท เปอร์เซ็นต์ เห็นไหม 38.7% ราคา Lazada ขายถูกกว่า Temu 38.7% Shopee ก็พอๆกันแพงกว่านิดหน่อย หรือถูกกว่าก็แล้วแต่บางตัวนะ สรุปแล้ว Temu ไม่ได้ถูกอย่างที่เขาโฆษณานะครับ แล้วเราอยากได้ของถูกก็ต้องไปหา การขายสินค้าการหาสินค้าในเน็ต คุณเจอปุ๊บซื้อปั๊บนั่นแหละคือของแพง คุณเจอปุ๊บค้นหาปั๊บนั่นแหละได้ของถูก เพราะฉะนั้นจะต้องทำการค้นหา มันมีของถูกซ่อนอยู่ข้างหลังเยอะแยะนะครับ ยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกัน หรือรุ่นเดียวกันอาจจะไม่มียี่ห้อไม่ใช่พิมพ์ยี่ห้อนี้ก็ได้แล้วแต่เป็นสินค้าตัวเดียวกันผลิตจากที่เดียวกัน เราสามารถซื้อในราคาที่ถูกได้ครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ RO 4 ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา 18 วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบเตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอสเตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า TDS ของน้ำได้ 4 ppm
ผลการตรวจเช็คน้ำ RO จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีคลอรีน น้ำ RO ไม่มีตะกัน ค่า TDS อยู่ที่ 1 ppm จึงเป็นเครื่องกรอง RO คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko 4 ขั้นตอนเซลล์ 10,500 บาท จาก 15,000 บาท 5 เครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น 25 เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง PP 10 นิ้วทั้งหมด 4 อัน แถมที่เปิดกระบอก 10 นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน 3.2 แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี 304 ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง 5 เครื่องสุดท้าย ในราคา 7,900 บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา 2 ปีหรือมากกว่าเพียง 750 บาท สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ RO ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ 0811742480 ค่าส่ง 20 บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ